ดูซีรีส์จบแล้ว กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์เพื่อพูดคุยกันนะคะ ที่สำคัญกดติดตามทุกช่องทางของ TVB Thailand ด้วยนะคะ
ทำไมถึงมาอยู่ตรงนี้ ฝนก็ตกหนัก ยืนแบบนี้ทั้งคืนเลยเหรอ
ผมกลัวว่าตอนที่คุณลงมา คุณจะไม่เห็นผม ผมขอโทษ ผมไม่ควรทำแบบนั้นกับคุณ ตอนที่คุณกลับไปแล้ว ผมเสียใจมาก อาซิน อย่าทิ้งผมไปนะ
ตัวคุณเปียกหมดแล้วเดี๋ยวก็เป็นหวัดหรอก ไปเปลี่ยนเสื้อข้างในก่อนเถอะ อะไรเนี่ยแขนไปโดนอะไรมา
เป็นบทลงโทษที่ผมตบคุณ เมื่อคืนฝนตกหนัก ผมยืนมองห้องคุณอยู่ตรงนี้ ผมก็คิดตลอดเลยว่า ทำไมคุณไม่ลงมาเจอผม ผมน่าจะทำร้ายคุณหนักเกินไป ผมตบคุณครั้งหนึ่งผมก็กรีดตัวเองทีหนึ่ง พอผมเห็นเลือดไหลไม่หยุด ผมก็ได้รู้ว่า คุณเจ็บแค่ไหนตอนที่ผมตบคุณ อาซิน ต่อไปผมจะทำดีกับคุณ ผมขาดคุณไปไม่ได้
คุณนายผัง แก้วมังกรครับ
เหรอ อย่าแก้ท้องร่วงอย่าแก้ท้องร่วงมา เธอลืมซื้อมาหรือเปล่าอ่ะเร็วสิเอามา อ๋ออ๋ออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่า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 แก้ท้องร่วง นี่ทิปเอาไป
ขอบคุณครับ คุณนายผัง ท้องเสียไม่ควรกินแก้วมังกรนะครับ
ฉันรู้แล้ว เพราะว่าฉัน กินแก้วมังกรลังหนึ่ง ท้องก็เลยเสีย
แล้วยังจะกินอีก เมื่อก่อนคุณกลัวแก้วมังกรไม่ใช่เหรอ
เธอเคยหรือเปล่าล่ะ ทำผิดกับใครคนหนึ่ง จนทำให้รู้สึกเจ็บปวดไปทั้งชีวิต เสียใจที่ทำลงไป สองสามวันมานี้ฉันกินแต่แก้วมังกรโอ๊ยกินแล้วก็ถ่ายถ่ายแล้วก็กินทำไมมันเจ็บแบบนี้ ฉันเจ็บปวดมากเลย แต่เทียบกับความเจ็บปวดของเขาแล้ว ของฉันเทียบไม่ได้เลย ฉันติดค้างเขา ต่อให้ฉันต้องกินแก้วมังกรอีกสิบลัง กินจนเดินหามส่งโรงพยาบาล ก็ชดใช้ให้เขาไม่ได้
แต่ถึงจะกินไป เขาก็ไม่เห็นหรอก
ฉันรู้ว่าเขาไม่เห็น แต่ฉันรู้ว่าตัวเองผิดขนาดไหน ฉันรู้ว่าฉัน เคยทำร้ายเขามากขนาดไหน ไม่ว่าเขาจะอภัยให้หรือไม่ให้อภัย ฉันก็จะต้อง ทำอะไรสักอย่างให้เขานี่เป็นวิธีชดใช้บาปของฉัน เธอไม่มีวันเข้าใจหรอก
活着没原因的工作，世间中的经典配角，却有幸偶然得你为我。